สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้เราก็อยู่ในเกมเทพมรณะ วันนี้จะมาบอกวิธีการย่อยตัวละครหรือว่าลบตัวละครนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ตัวละครตรงนี้นะครับเต็มนะ ตอนแรกมันจะมี 175 นะครับ อันนี้ผมขยายมาแล้วนะครับผมกดขยายได้ครับ ใช้หยกเขียวนะครับ ในการใช้จ่ายนะ รอบแรกก็จะเป็น ใช้จ่าย 100 อันนะครับ อันนี้ผมขยายมาเป็น 180 แล้วนะครับ ขยายอีกก็ได้ครับนี่ครับ ขยายครั้งละ 5 ตำแหน่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการย่อยหรือว่าลบ ตัวละครที่เราไม่ต้องการนะครับ มาที่เมืองหลักครับ เลื่อนมาที่สำนักพัฒนา แล้วเราก็มา ติ๊กตรงที่ส่งกลับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับผม ให้เราเลือกนะครับตัวละครที่เราต้องการจะลบออกนะครับ ตัวละครที่เราไม่ใช้หรือว่า ต้องการย่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเรา อยากให้มัน เลือกอัตโนมัติก็ได้ครับ กดไปที่นำเข้าด่วน นำเข้าด่วนมันจะเลือก ตัวละคร ตัว3ดาวนะครับ4ดาวเนี่ยมันจะให้เราเลือกเองนะครับ นี่ครับเลือกได้นะครับ พอเราเลือกเสร็จก็กดไปที่ ส่งกลับตรงนี้ครับมันจำกัดแค่15ตัวละครนะครับในการ ย่อยนะครับต่อ1ครั้งนะครับ ก็กดส่งกลับครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดไอเทมที่เราจะได้คืนนะครับ ก็จะมี EXP นะครับแล้วก็ ปัญญาตัวละครนะครับ แล้วก็หินปลุกนะครับ กดส่งกลับครับ ก็จะได้ไอเทมมาแล้วนะครับ เรามาดูที่ตัวละครเห็นไหมครับจากเดิมนะครับก็ ของผมนะเมื่อกี้ลืมดูว่ามันมีเศษเท่าไหร่ตอนนี้ก็ลดเหลือ32นะครับ เศษตัวละครที่เราย่อยนะครับเราสามารถนำมา อัพเลเวลตัวละครนะครับ ของเราได้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับผม นี่ครับ ก็มีประมาณนี้ครับในการย่อยหรือว่าการลบ ตัวละครที่เราไม่ต้องการนะครับ แล้วก็แลก ได้ไอเทม XP นะครับมาสามารถอัพตัวละคร ตัวที่เราต้องการได้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับในการลบหรือว่าย่อยตัวละครเกมเทพมรณะนะครับผม วันนี้มาแป๊บเดียวครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ